เหตุผลที่ฉันบึ่งรถจากบางแคมาศาลายา ก็เพราะว่าน้องคนนี้ค่ะ เครปเหรอ หรือโตเกียว จะเรียกว่าอะไรก็ช่าง แต่ขอให้ทุกคนรู้ตรงนี้เลยว่าไม่เสียค่ารถค่าน้ำมันฟรีแน่นอน
เครปคิวยาวเจ้าดังแห่งศาลายา
พี่กิจเครปโรลโตเกียวยักษ์ไส้ก็คือแน่นมาก แล้วแป้งก็คืออร่อยที่สุด
ที่พวกเธอเห็นท่อนหนาใหญ่อย่างกับไม้คมแฝกนี่คือไม่ใช่นะคะ
แล้วไม่มีเขียมเครื่องไม่มีเขียมไส้
ปาดให้ไม่ยั้งแบบเต็มสูบ
อันนี้คือไส้ครีมเพิ่มอัลมอนด์
และที่ฉันไปแล้วต้องสั่งประจำนั่นก็คือนูเทลล่าเบคอนและอัลมอนด์
ไส้นี้คือการรวมดาวทุกมิติไม่ว่าจะคาวจะหวานรวมกันเป็นหนึ่ง
ถ้าจะให้ครบสูตรเด็กอ้วนนะ สั่งเพิ่มชีสไปด้วย นี่คือหน้าตาตอนเสร็จแล้ว
ท่อนหนาใหญ่ไส้แน่นเหมือนเดิม
อันนี้ก็อร่อยสลัดไข่กุ้งมาโย
แล้วก็คือกุ้งสดนะจ๊ะเอาไป grill ในกระทะก่อน5ดาวมากทำสดทำใหม่ใส่ชีสใส่ผักสดใส่ไข่กุ้ง feel เหมือนกินแซนด์วิชตัว S แป้งเขามันจะ feel เหมือนกินแพนเค้กอะโคตรดี
ฉันบอกเลยว่าคุ้มค่าน้ำมันจ้ะ
สิ่งหนึ่งที่อยากจะขอเตือนก็คือทำคนเดียวเตาเดียวเพราะฉะนั้นนานมาก ไม่รับโทรสั่งไม่มีใน food delivery
ไปสั่งที่หน้าร้านเท่านั้นร้านพิกิตเครปเกียวโรยักษ์อยู่หน้ามหิดลศาลายา เปิดบ่าย 3:30จนถึงของหมดสังเกตอยู่